คุณผู้ชมครับผมเดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานีครับมาจังหวัดนี้นี่ต้องแวะมาเยี่ยมเยียนที่นี่ครับค่ายมวยสจ.เปี๊ยกอุทัยซึ่งมีเจ้ากุหลาบดำนะครับอยู่ที่นี่แต่ว่าช่วงโควิดนักมวยกลับบ้านหมดแล้วนะครับแต่ว่าท่านนี้ให้การต้อนรับอยู่ครับอาจารย์สมพรแก้วกันหาครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนค่ายมวยสจ.เปี๊ยกอุทัยครับสวัสดีครับอาจารย์สมพรครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้โควิดนักมวยกลับบ้านหมดเลยแหละครับอาจารย์
กลับหมดครับกลับหมด
ก็ช่วงนี้นี่ได้รับผลกระทบกันหมด
ครับ
อย่างค่ายเรานี่ได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ได้รับผลกระทบมากแน่นอนครับเพราะว่า นักมวยไม่มีรายการชกเลย
ครับ
ครับ
หยุดหมดรายได้ก็ขาดไป
ใช่ครับ
นะครับ
โดยเฉพาะนักมวยไม่มีรายได้เลยครับ
ครับผมแล้วตอนนี้นักมวยในค่ายเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับอาจารย์
ตอนนี้เอาที่อยู่จริงๆ9คนครับ9คน
ครับ
ครับ
ก็มีใครบ้างกุหลาบดำ
กุหลาบดำไทย แล้วก็พวก ยอดจากเกตพวกมวยยังไม่ค่อยมีชื่ออีก
ครับ
ชกบ้านนอกอยู่หลายตัว
ก็รุ่นใหม่ๆ
ครับ
นะครับแต่ที่จะมีชื่อก็คือเจ้าไทยแล้วก็กุหลาบดำ
ครับ
สองพี่น้อง
ครับแล้วก็รุ่นโตๆก็ยังอยู่ครับทั้งใจสู้ทั้งวีรชนแต่ก็ตอนนี้ติดภารกิจอยู่ครับ
ครับ รับราชการทหาร
ครับครับ
นะครับผม ถามสักนิดนึงครับอาจารย์ครับค่ายมวยสจ.เปี๊ยกอุทัยเนี่ยก่อตั้งมาได้ยังไงฮะ
ค่ายมวยสจเปี๊ยกอุทัยนะครับเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเนื่องจากลูกพี่นะครับท่านสจประภาวิทย์เนี่ยท่านชอบเรื่องการต่อสู้อยู่แล้วไม่ว่า มวยไม่ว่าไก่ชนนะครับตอนนี้ก็
ครับ
แกก็อยากจะ ตั้งเป็นศูนย์อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของจังหวัดเรานะครับ
ครับ
ก็เลยริเริ่มตั้งค่ายมวยขึ้นมาเมื่อปี 57ครับ
ก็ปี 2557
ครับ
นะก็เริ่มก่อตั้งมานะเพื่อหวังว่าจะเป็นศูนย์ฝึกมวยไทยของจังหวัดอุทัยเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะแล้วมี เด็กๆหรือว่าคนอื่นๆมาเรียนมวยที่นี่ไหมอาจารย์
ช่วงก็มีตลอดครับแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยผมให้หยุด
ครับคือค่ายก็หยุดหมดเลย
อยู่ ครับก็จะมีนักเรียนจาก วิทยาลัยเทคนิคนะครับแล้วก็มีพวก
ครับ
ครูบาอาจารย์หน่วยงานราชการทั้งหลายแหล่แหละก็มาเรื่อยๆครับไปไปมามาอยู่ครับ
ครับ
แต
อืม่
ก็คือในจังหวัดเราเนี่ยตามนโยบายเลยก็คือเราก็สอนให้ฟรี
ครับ
ครับไม่ได้คิด
ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ก็เป็นการร่วมอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยของเราไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมต้องบอกว่าค่ายมวยสจเปียกเนี่ยโด่งดังมากๆนะครับต้องบอกตอนนี้ไปไกลระดับโลกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะเจ้ากุหลาบดำนะครับกุหลาบดำเนี่ยมาอยู่ที่ค่ายสจเปียกอุทัยได้ยังไงอาจารย์
กุหลาบดำนี่จริงๆกุหลาบดำมาที่นี่ก่อนผมมาสัก2 เดือน
อ๋อ
ครับก็ตามที่ลูกพี่ได้เล่าให้ฟังก็ไปเจอที่กรุงเทพตอนที่ เสี่ยบาสสมรักคำสิงห์จะมาชกมวยรอบปูนเสือแล้วตอนนี้
ครับ ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นตัวสำรองหรือว่าตกตาชั่งอะไรสักอย่าง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ท่านสจไปเจอก็เลย เอามาอยู่นี่ชวนมาอยู่นี่
อืมนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับกุหลาบดำเลยได้มาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ใช่ครับ ครับอีกนิดนึงก็คือที่มาของชื่อเนี่ยลูกพี่ท่านเป็นคนตั้งเองเลย
ครับ
ท่านเล่านะครับ ตอนนั้นไม่ว่าตอนนั้นหรือปัจจุบันก็คือบัวขาว
อืม
บัวขาวชื่อเสียงดีมาก
ครับ
เขาเห็นไอ้กุหลาบดำมันตัวดำๆแกก็นึกชื่อว่าจะเอาอะไรดี
อืม
ไอ้โน่นบัวขาวแกก็เลย กุหลาบดำเลยเป็นที่มาครับ
อ่า ก็เป็นชื่อที่แปลกด้วยยังไม่มีใครใช้
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ก็คือคิดจากคำว่าบัวขาวนี่แหละ
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
เพราะกุหลาบปกติจะมีสีขาวแล้วก็สีแดง
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ากุหลาบดำนี่คือตามสีผิวเขา
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหก็มันมีที่มา
ใช่ที่มา
นะฮะก็เลยกลายเป็นโด่งดังเปรี้ยงป้างเลย
ใช่ครับ
นะครับรางวัลเกียรติยศเนี่ยอย่างด้านหลังที่เราเห็น
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกุหลาบดำใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่
นะครับเป็นแชมป์กี่เส้นนะอาจารย์
แชมป์สามเส้นครับ แชมป์ไลท์เวทประเทศไทยลุมพินี
อืม ครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็ซูเปอร์ไลท์เวทลุมพินี 140 ปอนด์ครับ
ครับ โอ้โห แล้วก็มีนักชกยอดเยี่ยมอีกหลายสถาบัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
คือเรื่องรางวัลเกียรติยศเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมายเพราะว่าหลายคนเนี่ยทราบแล้วนะครับแต่ผมอยากจะทราบเรื่องเทคนิคในการที่อาจารย์เนี่ย นะครับดูแลกุหลาบดำมีเทคนิคอะไรไหมฮะ
ครับ
ทำให้มวยอย่างกุหลาบดำซึ่งก่อนหน้านี้กระดูกมวยน้อยมาก
ครับ
นะครับทำให้เขาก้าวขึ้นเป็นมวยระดับแถวหน้าของโลก
ใช่ครับ
มีเทคนิคยังไงอาจารย์
เทคนิคก็คือจริงๆแล้วเราอ่ะไม่ได้ว่าจะทำค่ายเราไม่ได้ว่าจะทำเฉพาะมวยชกหมัดนะครับจริงๆเราดูตามพรสวรรค์ของเด็กดูตามว่าไอ้คนนี้มันเป็นมวยเข่าเราก็ต้องไปแนวนั้นนะครับแต่ในกรณีกุหลาบดำเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะครับ ผมจับเป้าเขาครั้งแรกปุ๊บผมรู้เลยว่าไอ้นี่ไม่มันมีดีแน่นอน
อืม
ครับจับเป้าครั้งแรกที่มาเจอนะครับตอนที่เขาโนเนมอยู่นะ
ครับช่วงที่มาเจอกันใหม่ๆที่เนี่ยตอนปี57
ครับ ใช่ ใช่
นะอาจารย์ดูยังไงเอ้ยพอจับเป้าไปแล้วอาจารย์มองตรงไหนว่าเขามีดี
ซึ่งตอนนั้นน่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่ผมจะจับเป้านะครับ ปกตินี่มวยค่ายใหญ่ๆเนี่ยพวกโนเนมเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์เตะเป้าเตะกระสอบให้ดูไปก่อน
ครับ
หนึ่งเลย ผมชอบมวยซ้ายผมเป็นมวยซ้ายด้วยแล้วผมก็ชอบมวยซ้ายเพราะว่า
อืม
คนที่เป็นมวยซ้ายเนี่ย มันผิดธรรมชาตินะครับ น้อยมากมวยขวาที่จะชอบชกกับมวยซ้าย
ครับ
น้อยมากเจอกับมวยซ้ายเมื่อไหร่ก็แพ้ทางแพ้อะไรไปหมด
อืม
หนึ่งคือมวยซ้าย เตะกระสอบเตะอะไรเขาก็ไม่ได้อะไรนักหนาแต่พอมาจับเป้าลองล่อเป้าเขาดูเขามีลูกต่อยลำตัวแรง
อืม
ถ้าเราเนี่ยขนาดเราใส่เป้าท้องเนี่ย
ครับ
เราไม่เก่งไม่อะไรมันต่อยแบบเราไม่รู้ตัวปุ๊นี่จุกเลย
อืม ครับ
บอกโอ้ไอ้นี่หนักจริงๆใช่ครับใช่ถ้าเราไม่เก่งรับเนี่ยจังหวะเราเผลอหายใจอะไรเนี่ย
ขนาดใส่เป้าท้องนะอาจารย์ ครับ
มาทุบปุ๊นี่ จุกเลยรู้แล้วโอ้ไอ้นี่มันแล้วมันต่อยธรรมชาติมากต่อยลำตัวครับ
อืม ครับ อืม
นั่นแหละ
อาจารย์ก็เลยมองเห็นจุดเด่นของกุหลาบดำตั้งแต่วันนั้น
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็พยายามพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับใช่
คือการทำมวยหมัดนี่ยากไหมอาจารย์
ทำมวยหมัดนี่ จริงๆเอาตัวเทรนเนอร์ก่อน
ครับ
เทรนเนอร์ก็ ให้ชกมวยเก่งขนาดไหน มาทำมวยเนี่ยถ้าไม่มีการพัฒนา
อืม
ไม่มีพัฒนาตัวเองมวยก็ไม่เก่ง
ครับ
เหมือนกับนักมวยเลย ให้อายุมากให้ชกมวยเก่งขนาดไหนไม่มีที่สิ้นสุดเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าการทำมวย
อืม
สำหรับผมนะ ทำมวยเข่า
ครับ
ยากที่สุด
อืม
เพราะว่ามวยเข่าต้องแข็งแรง
ครับ
ต้องแข็งแรงมากต้องให้มากกว่าเขาต้องปั้มให้มากกว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเป็นมวยเข่าซ้อมต้องซ้อมมากกว่าเขาปั้มต้องปั้มมากกว่าเขา
อืม ครับ
ครับแต่เป็นพวกมวยหมัดเนี่ยให้เทคนิคในการชกหมัดมัน ให้เทคนิคในการ ให้มันกล้าออกอีลูกไหนที่มันทำไม่ได้เนี่ยพยายามย้ำๆทำให้มันจำลูกเดิมๆอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ คือทำบ่อย
ใช่ ให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยอย่างสมมุติมีล่างมีบนเนี่ยต่อยมาชุดหนึ่งสองสามสี่เนี่ยให้มันเป็นคือต่อยไม่ต้องคิดเลยมันจะต้องต่อยออกมาแบบนี้เลยโดนไม่โดนก็ช่างอะไรประมาณนี้ครับ
ๆครับ อืม ครับผมก็คือทำบ่อยๆทำซ้ำๆเพื่อให้กล้ามเนื้อจำ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่า โอ้โหคือวันหนึ่งเนี่ยซ้อมให้กับกุหลาบดำกี่ชั่วโมงอาจารย์
วันหนึ่งเช้าก็ประมาณรวมๆนะครับเช้าประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
รวมเสร็จแต่เย็นนี่มี3 ชั่วโมงแน่นอน
ครับอ๋อ3
ครับ
ชั่วโมงนะเย็น
ใช่ครับ
ก็จะเน้นเรื่องต่อยหมัด
ก็ของผมนี่ผมจะจับมาชกหมัดทุกคน
ครับ
มวยบางค่ายเมื่อก่อนนี้ไม่มีการชกเป้าหมัดแต่ของผมนี่ต้องเตะขาชกหมัดทุกคนครับ
ต้องคือล่อหมัดแล้วก็ล่อลูกเตะขา
ใช่ ใช่ครับ
นะครับประสบการณ์ในวงการมวยของอาจารย์
ใช่ ครับ
ตั้งแต่อาจารย์ชกมวยเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างอาจารย์เริ่มต่อยมวยเนี่ยอาจารย์ใช้ชื่ออะไรฮะ
ผมชกมวยอยู่บ้านนะครับใช้ชื่อลูกสิงห์ลูกสิงห์สิทธิ์ทุ่งแฝกนะครับแล้วก็
ครับ
มีโอกาสได้ไปอยู่ค่ายณนนทชัยไปอยู่กับป่าเชิดอ่ะไปอยู่กับป่าเชิดยุคนั้นก็พี่ลานพี่โลดพี่กุหลาบขาวพี่จำปาทองเนี่ยขาลงหมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ผมอาจจะสนิทกับพี่ปะ พี่ธงเพชรณนนทชัยซึ่งปัจจุบันแกเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
อันน่ะเหมือนลูกพี่ผมเลยแล้วก็อีกคนนึงคือพี่นิคมเพชรโพทองช่วงนั้นป๋าเอากลับมาทำช่วงสุดท้ายแล้วแหละ
อืม ครับ
ช่วงพี่นิคมก็ เป็นเรือลำสุดท้ายและเที่ยวสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก็เลิกกันไปหมดนะครับ
อืม ครับ
ก็ชกโนเนมครับชกรังสิตชกช่องเก้า ช่วงนั้นของท่านดำรงพุตาน
ครับ
นะครับผมก็จะชกเลยคู่เอกอะ ถ้ามี
อืม หลังคู่เอก
เวลาเหลือก็ใช่เวลาเหลือก็มวยใหญ่ใช่ไหมครับเวลาเหลือก็ได้ถ่ายทอดเวลาไม่เหลือก็ไม่ได้ถ่ายทอดก็โนเนมแหละครับ
อ่า ครับ ครับ
พระเอกบ้านนอกพระเอกภูธร
อ่าคือชกมวยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ประมาณนั้น ใช่ครับใช่
นะครับ แต่ว่าเราก็ได้เทคนิคตอนที่เราอยู่ณนนทชัย
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
นะครับก็เป็นประสบการณ์ทำให้เราต่อยอดนะเป็นผู้ฝึกสอน
ใช่ ครับ
นะครับต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยมาเป็นผู้ฝึกสอนประสบความสำเร็จเลย
ครับ
เพราะว่ารางวัลด้านหลังเนี่ยนะครับ คือมันเป็นความภาคภูมิใจของเรานะอาจารย์
ภาคภูมิใจครับ
ครับคือมันไม่ใช่แค่ในประเทศเราแต่ว่ามันไประดับโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอาจารย์ย้อนกลับไปไฟที่พากุหลาบดำไปต่อยกับเกนจิอุเมโนะนิดนึง ที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ครับ
ขึ้นไปเนี่ยเราเป็นรองเขาหลายช่วงตัวต้องบอกว่าทั้งบรรยากาศนะครับแล้วก็การผ่านมวยช่วงนั้นหลายคนบอกไปโดนเกนจิน็อกแน่นอนถูกไหมอาจารย์
ใช่ ไฟนั้นนะ ที่ผมรู้มานะครับไฟนั้นน่ะ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเขาจะเอาแลมโบ้ไปชก
ครับ
แต่ตอนเนี้ยแลมโบ้มันกระดูกเกินไป
อืม
ประมาณเนี้ยแล้วก็เลยเอากุหลาบดำไป
ครับ
ได้แชมป์แน่อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ลึกๆของหัวใจของพวกผมเนี่ย
อืม
ผมกะสู้ได้แน่ผมกะน็อกแน่เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ไอ้เกนจิเนี่ยเขาเป็นมวยโฉงฉาง
ครับ
มวยยาวแต่ไม่ใช่มวยเข่า
ครับ
ถ้ามวยยาวแล้วแทงเสียบเก่งๆอ่ะ เรามีสิทธิ์สู้ไม่ได้แน่นอนแต่ในนั้นเขามีเตะขาเราอาวุธเหมือนเราเลย
อืม
แล้วเราหนักกว่าแน่ผม
สไตล์ใกล้เคียง
ใช่มวยแบบนี้เราหนักกว่าเรามีโอกาสโดนของเรา
ครับ
คิดไว้มั่นใจไว้ลึกๆอย่างนั้นเลยครับ
อืมก็คือเราศึกษาเกมของเกนจิอุเมโนะแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
คือขึ้นไปเนี่ยวัดกันทีต่อทีเลย
ใช่ครับแต่ถ้าจะไปเป็นมวยเข่าไปตีเขาเขายากเพราะว่าเขาตัวใหญ่
อืม ครับ
เขาเป็นคนเป็นรูปร่างเขาได้เปรียบ
ครับ
ทุกตัวรุ่นนี้
อืม
นะครับ
นะครับคือทางโปรโมเตอร์ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขา สองกล้องมาแล้ว
ใช่
คือเขามองว่าแลมโบ้เนี่ยอาจจะแข็งไปสำหรับเขา
แข็งใช่
นะครับก็เลยชี้เป้าไปที่กุหลาบดำ
ครับ ใช่
ซึ่งตอนนั้นในประเทศเราก็เริ่มจะมีชื่อแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
เพิ่งกำลั
อืม
งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับแล้วก็โอ้โหต่อยเกนจิน็อก คือโลกจำเลยนะอาจารย์นะ
จำครับ
วันนั้นความรู้สึกอาจารย์เป็นไงบ้างวันที่เขาต่อยเกนจิน็อกอะ
โอ้ตอนนั้น ผมนี่ผมน้ำตาไหลนะ พอได้แชมป์แล้วอ่ะเพราะว่า
ครับ
มันทุกคนว่าเราเหมือนไปเป็น
ทางผ่านเขา
ใช่ไปเป็นแค่คู่ชิงให้เขาได้แชมป์แต่ตอนนี้
ครับ
พอไปจริงๆคนไทยนักมวยเก่า
ครับ
ที่ญี่ปุ่นโอ้โหน่ารักมากทุกคนเลย
อืม ครับ
บางคนนะครับผมก็จำชื่อได้ไม่ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็หลายคนนะอย่างพี่หมัดพระเจ้าช่วยหนึ่งสยามเกียรติวิเชียร แล้วก็หลายๆคนนะแล้วก็น้องเค
ครับเคนอนนาคศิลป์
มาช่วย มาช่วยกันเชียร์หมดเลย
ครับ
แล้วมีอยู่คนหนึ่งผมจำมันไม่ได้มันรุ่นน้อง บอกผมเพิ่งเสีย <laughs> ผมเพิ่งโดนเสือคิมไปที่เสือคิมไปแพ้ก่อนหน้านั้น
อืมอืม ครับ
ผมเอาคืนแน่วันนี้มาคุยกัน
อ่า
<laughs> แล้วก็ พอเราทำได้เนี่ยมันเหมือนแบบ แล้วกุหลาบดำอะความที่เขามั่นใจนะครับวันนั้นอะเขาเอาพระบรม ฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวไปด้วย
<laughs> ครับ ครับ
ซึ่งหลายคนก็อาจจะเอ้ย ไปชูแล้วเกิดแพ้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาบอกเอาอาจารย์
อืม ครับ เขามั่นใจ
มั่นใจชูเลยอาจารย์
คือมั่นใจไปจากบ้านแล้ว
ใช่ผมเอาไปจากบ้านเลยมันบอกให้เอาไปเลย
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
มันเป็นตรงเนี้ยคนไทยหลายๆคนนะครับเพราะว่าเขาไม่มีการถ่ายทอดสดคนไทยหลายๆคนไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์กับพวกเราซึ่งพวกเราเนี่ยภาคภูมิใจมาก
ครับ
และอีตรงเนี้ยที่ผม กุหลาบดำถึงสมควรได้รับนักมวยยอดเยี่ยมปีนั้น
ครับ
ภาพเนี้ยเพราะว่าเกงจีนี่ ยอดเหล็กเพชรเมืองไทย
ครับ
ไม่รู้ว่าใครไปต่อยบ้านเขาเสร็จเขาหมด
คือมวยแถวหน้าของบ้านเราเนี่ยไปเนี่ยคือส่วนใหญ่จะแพ้เขา
เสร็จเขาหมด เสร็จเขาหมดเลยครับ
ครับ
ไปบ้านเขาเสร็จเขาหมดด้วย
อืม
หนึ่งชั่งน้ำหนักก่อนวันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่แล้วรูปร่างเขาได้เปรียบเราสภาพอากาศเขาได้เปรียบเราครับ
ครับ อืม เราต้องเดินทางไปด้วยการพักผ่อนการเตรียมตัวนะครับตรงนั้นนี่เราเป็นรองเขาต้องบอกว่าหลายช่วงตัว
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
นะครับใช้คำนี้แล้วก็เราไปน็อกได้
ใช่ ใช่ไหม ใช่แล้วของเราเนี่ย ไปต่อยไลท์เวทชั่ง135ไปชั่งจริงๆ100รู้สึกจะขาดไป3
ครับ
ปอนด์นะ
ช่วงนั้นนะอาจารย์นะ
ใช่ผมก็ยังงงเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืมน้ำหนักเราหายไปเลย
หายไปเลย
ครับโอ้
มันเป็นด้วยกิโลหรือมันเป็นที่เราก็ยัง
ครับ คือถ้าเป็นในบ้านเราเนี่ยนะครับแฟนมวยแห่เล่นสงครามแน่นอน
ใช่ ใช่
<laughs> เพราะว่าน้ำหนักเราหายเยอะ
ครับ
นะครับคือมันเป็นผลจากการชั่งก่อนวันหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์
ไม่ จริงๆจริงๆกิโลเราก็เอาไปนะ
ครับ
กิโลเราก็เช็คที่ยิมพี
อืม่
แสนชัย ตลอดนั่นแหละ
ครับ
แต่พอชั่งจริงๆน้ำหนักมันหายไปได้ยังไงก็นึกอยู่ก็ตะขิดตะขวงใจเฮ้ยโดนแล้วมั้งอะไร
อืม <laughs> เสียเปรียบทุกประตู
<laughs> ใช่
นะครับแล้วก็ปีนั้นเนี่ยกุหลาบดำก็ได้ยอดมวยถ้วยพระราชทาน
ครับ ครับ
นะครับปี 60
ครับ ใช่ครับ
นะครับพออาจารย์รู้ว่าโอ้กุหลาบดำเนี่ยได้ยอดมวยถ้วยพระราชทานอาจารย์รู้สึกไงบ้างวันนั้น
ตรงนั้นก็เอาจริงๆในฐานะคนทำมวยนะครับ มันก็ ภูมิใจที่สุดแหละ ที่สุดของการทำมวยนะครับ
ครับ คือ
ภูมิใจมาก
มันก็ตื้นตันนะเนาะ
ใช่ครับใช่
นะครับ
ในฐานะที่เราเหมือนก็ จริงๆเราทำมวยเราก็ทำมวยบ้านนอกอยู่แต่ก็ไปชกกรุงเทพบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วย อะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างช่วยกันส่งไป
ครับ
ครับมันก็ภูมิใจมากอ่ะครับ
ครับผม พอวันที่ กุหลาบดำได้ยอดมวยมันมีกระแสดราม่าเยอะมาก
ครับ
นะว่ากุหลาบดำเนี่ยยังไม่เหมาะสม นะครับว่าเฮ้ยทำไมเขาเป็นมวยที่อาจจะโนเนมขึ้นมาแต่ทำไมมาได้ยอดมวยอาจารย์รู้สึกยังไงในช่วงนั้น
ตรงนั้น จริงๆผมนึกแบบในฐานะเป็นสมมุติว่าเราเป็นกรรมการ
ครับ
เป็นกรรมการส่วนไหนก็แล้วแต่ มันก็ให้ได้ไม่ให้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
เราให้เราไม่ได้ในแง่ของชื่อเสียงเรา
ครับ
ชื่อเสียงบารมีมวยเราสู้เขาไม่ได้แต่ถ้าเรากลับไปมองถึงผลงานนะ
ครับ
ผลงานนะครับแล้วปีนั้นมันไม่มีใครเด่น เป๊ะๆมาเลย
ครับ
แล้วถ้าจะมาเปรียบเทียบระหว่างไม่ดราม่านะระหว่างยอดเหล็กเพชรกับ
ครับ
กุหลาบดำ
ครับ
เรามาตัดสินอีไฟ กุหลาบดำไปน็อกเกงจิยอดเหล็กเพชรไปเสียแชมป์ให้เกงจิ
อืม
แล้วเราก็ไปชนะน้องเขายังต่างถึงต่างประเทศมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ถ้าเรานึกถึงความเป็นธรรม
เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องอดีต
ใช่
แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับกุหลาบดำก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าชกครั้งใดแฟนมวยก็รอติดตาม
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
คือมาถึงทุกวันนี้แฟนมวยถามถึงเยอะนะกุหลาบดำจะชกเมื่อไหร่นะอาจารย์มีความรู้สึกไงบ้างเวลามี FC ถามหา FC ขอถ่ายรูปเจ้ากุหลาบดำเนี่ยอาจารย์
มันก็ จริงๆมันก็คำเดิมมันแหละมันก็ภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจก็
ครับ
ในแง่ตรงกันข้ามก็คือเราก็พยายามคุย กับลูกศิษย์เราว่าพยายาม
ครับ
ทำ เนื้อทำตัวให้ดีๆเพราะว่าที่เราไปไหนมีคนนิยมชมชอบก็เพราะเรา
อืม ครับ
มีเพราะเราร่างกายดีเพราะว่าเราชกมวยมีชื่อเสียงแต่ถ้าวันไหนเรามัวไปหลงละเลง
ครับ
ไปต่อยแพ้แพ้แพ้
อืม
พูดหยาบๆคือเดินไปหมาก็ไม่มองมึง
ครับอืม
ผมก็บอกมันอย่างนั้น
นะครับแล้วก็สอนด้วยเรื่องการใช้ชีวิต
ใช่ โอ้โหสอนทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ครับผมมีโอกาสไหมฮะกุหลาบดำสองอาจารย์มีโอกาสสร้างไหมฮะ มีใครมีแววบ้างไหมครับน้องชายเขามีแววไหมอาจารย์
ไทยเนี่ย ผมไม่รู้นะ ผมว่าอาวุธมันอันตรายกว่ากุหลาบดำ
อืม
ไอ้เจ้าไทยเนี่ย
ครับ
มันคมกว่ามันเร็วกว่ามันมีนาทีทองดีกว่า
อืม
เพียงแต่ว่า ให้หัวใจมันนะ สม่ำเสมอ
ครับ
ให้มัน
คือเขาด้วยความเขายังเด็ก
ก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ บอกอะไรฟังขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
ด้วยเขามีครอบครัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ครับ อืม
ผมว่าไทยเนี่ย เอาจริงๆถ้ามันมีลูกขยันมากกว่านี้
ครับ
ผมว่ามันดังกว่ากุหลาบดำ
อืม ไปไกลแน่นอน
ไกลกว่ากุหลาบดำ
ครับผม
ครับ
อ่ะก็รอติดตามผลงานครับอาจารย์ครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ค่ายมวยสจเปี๊ยกอุทัยหน่อยครับ
ครับ ก็อยากให้ติดตามนะครับค่ายมวยของเรานะครับเพราะว่า ก็พยายามเต็มที่นะครับด้วย ชื่อเสียงบารมีของลูกพี่เรื่อง มวยล้มต้มคนดูไม่ต้องพูดถึงนะครับลูกพี่เป็นคนเล่น
ครับ
เสียเงินเท่าไหร่แกไม่ว่าแต่ห้ามเสียศักดิ์ศรีห้ามเสียชื่อให้คนนั้นมาว่าล้มมวยอย่างนั้นอย่างนี้นิสัยแกไม่ใช่แบบนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มวยของเราสรุปแล้วมันมีพี่ใหญ่นำร่องไปอย่างเงี้ย ตั้งแต่วีรชนกุหลาบดำอะไรเงี้ยส่วนมากน้องๆมันก็จะตามนะครับก็จะเป็นมวยสไตล์เดียวกันหมด
ครับ อืม
ก็คือชกแล้วคุ้มค่าแน่นอนครับก็ขอให้ติดตามพวกเราต่อไปครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์สมพรมากเลยวันนี้นะครับโอ้วันนี้ก็ถือว่าเปิดใจเลยนะครับนี่คือครูนะครับต้องบอกครูผู้สร้างกุหลาบดำสจเปี๊ยกอุทัยให้โด่งดังไกลในระดับโลกจริงๆนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับค่ายสจเปี๊ยกอุทัยมวยกลับมาเมื่อไหร่นะครับได้ดูแน่ทั้งกุหลาบดำไทยแล้วก็นักมวยคนอื่นของค่ายครับ
ครับสวัสดีครับ